เอาละก็สวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งกับช่วง Data Pack วันนี้เราก็จะมารีวิว Data Pack ที่มีชื่อว่าคูป้าจังหรือว่าน้องคนนี้เอง แต่ก่อนที่ไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปใหม่ๆให้ด้วย เอาละไปดูกันเลย เอาละมาเริ่มกันที่ความสามารถของคูป้าจังกันเลย อย่างแรก ตัวของเธอนั้นจะไม่สามารถตายได้ยกเว้นว่าเธอจะระเบิดด้วยตัวของเธอเอง อย่างที่สองเธอจะโจมตี monster ที่ใกล้เจ้านายของเธอมากที่สุด อย่างนี้ สั่งให้เธอ นี่ เมื่อเราเดินไปใกล้ monster เธอจะโจมตี monster ตัวนั้น นี่ตามนี้ เธอจะเล็ง monster ที่ใกล้ที่สุดเท่านั้น อย่างที่สามเธอจะเดินตามเจ้านายเท่านั้น ยกเว้นเมื่อตอนที่เธอถูกสั่งให้นั่ง แล้วก็เมื่อเราทำการโจมตี เธอจะพูด
私は、戦います。
แบบนี้ เอาละต่อไปเป็นส่วนของหน้าความสัมพันธ์ เริ่มต้นครูป้าใจจะมีค่าของมันกับเราทั้งหมด 10 หัวใจ และจะลดลงทุกๆ 3 วัน วิธีการเพิ่มความสัมพันธ์ก็คือ ให้ดินปืนแก่เธอ โดยการโยนให้เธอ ถ้าหากเราไม่ให้ดินปืนแก่เธอจนค่าความสัมพันธ์เหลือ0เธอจะทำการระเบิดตัวเอง และถ้าความสัมพันธ์ของเธอมีทั้งหมด 10 หลอด เราสามารถให้ของขวัญเธอ ก็คือระเบิดได้ โดยการโยนแบบนี้
どうも。
สถานะความสัมพันธ์จะเปลี่ยนเป็นข้อความแทน เมื่อเราให้ของขวัญเธอ เธอก็จะพูดแบบเมื่อกี้
どうも。
สำหรับความสัมพันธ์ขั้นแรก Stranger หรือคนแปลกหน้า จะเพิ่ม Movement Speed ให้กับคูป้าจังทั้งหมดจาก 0.3 เป็น 0.4 และจะติด buff ตีแรงขึ้นขั้นหนึ่ง ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็จะตีแรงขึ้นนิดนึง ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ขั้นที่ 2 Friendly หรือว่าเป็นมิตร จะเพิ่มสถานะ Movement Speed จาก 0.4 เป็น 0.5 และ buff โจมตีแรงจะขึ้นเป็นขั้น 2 และเมื่อให้ระเบิดแก่เธอ เธอจะพูดข้อความแบบนี้
何かとね。
จะตีแรงขึ้นแล้วก็จะวิ่งไวขึ้น แต่ว่ายังตี creeper ยังตี Enderman ไม่ตายในทีเดียวที
私は、戦います。
นี่ต่อไปจะเป็นขั้นที่ 3 สถานะ crush หรือตกหลุมรัก จะเพิ่ม Movement Speed จาก 0.5 เป็น 0.6 จะวิ่งไวมากๆ และจะติด buff สถานะโจมตีแรงขั้นสูงสุด ตีทุกอย่างตายในทีเดียวเลย และเมื่อเราให้ของขวัญเธอ เธอจะพูดแบบนี้
好きだよ、マエマスター。
ขั้นนี้จะสามารถตีทุกอย่างตายในทีเดียวได้เลย
私は、戦います。
นี่ลองกันได้แมน ทีเดียวตายเลย สุดท้ายนี้ก็อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อทำให้คลิปมันเผยแพร่สู่สาธารณะได้ง่ายยิ่งขึ้น ยิ่งมีคนดูเยอะ ยิ่งมีผู้ติดตามเยอะ เราก็จะยิ่งมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการทำแบบใหม่ๆมากยิ่งขึ้น ก็ขอฝากกันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย